สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพารา วันนี้ช่อง JURAPORN LET'S GO จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาอัปเดตล่าสุด ราคายางพารากลางวันนี้ เปิดตลาดราคากลาง ยางพารา ประจำวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับราคายางแต่ละชนิดเป็นดังนี้นะคะ ยางแผ่นดิบ วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบ บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับลดลง สิบ สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบสอง บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับขึ้น สิบห้า สตางค์ค่ะ น้ำยางสดณโรงงาน วันนี้เปิดที่ราคา สี่สิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับขึ้น สามสิบ สตางค์นะคะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เปิดที่ราคา สี่สิบสี่ บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับขึ้น เก้า สตางค์ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยในวันนี้ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ เท่ากับ สามสิบหกจุดเก้าเก้าศูนย์ บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่น้องชาวสวนยางอยู่พื้นที่ไหน ราคาเท่าไหร่ แจ้งมาอัปเดต แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะคะ มาดูราคายางของแต่ละโรงงานกันค่ะ ราคายางจากสำนักงานตลาดกลางยางพารา จังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดณโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้ำยางสดณโรงงาน กิโลกรัมละ สี่สิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ประกาศราคากลาง เปิดตลาด ประจำวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกยทนะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม ไม่อัดก้อน ราคากลางเปิดอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางเปิดอยู่ที่ สี่สิบสี่บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ราคายางของไทยหัวยางพารา สาขาบึงกาฬ ราคายางณวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาเปิดอยู่ที่ สี่สิบสามบาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ เรามาดูราคายางของโรงงานวงบัณฑิตกันนะคะ แต่ละสาขาเปิดราคาเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มจากสาขาชุมพร ประจำวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคายางวันนี้ ยางเคลฟ วงบัณฑิตเปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบห้าบาท เก้าสิบ สตางค์ สำหรับราคาเศษยาง เปิดอยู่ที่ สี่สิบห้าบาท สี่สิบ สตางค์นะคะ สาขาอุดร ยางเคลฟ วันนี้เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ สำหรับราคาเศษยาง วันนี้เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ทางด้านสาขาพุนพิน วันนี้ยางเคฟเปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ สำหรับราคาเศษยาง เปิดอยู่ที่ สี่สิบหก บาทนะคะ สาขาขุนทะเล ยางเครป วันนี้เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาน้ำยางสด เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบแปด บาท ราคาเศษยาง เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบหก บาทนะคะ สถานการณ์ตลาดวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JURAPORN Let's GO ด้วยนะคะ